สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามชม และก็ขอบบุญขอบคุณผู้ที่ยังคอมเมนต์เข้ามาว่าคิดฮอดเด้อ คิดฮอด เพิ่นว่า ได้อันคิดฮอดเสียงเพิ่นว่า โอ้ย กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ผู้ที่มีน้ำมกน้ำใจเนาะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกัน กราบขอบบุญขอบคุณ ช่วงนี้ลงคลิปให้ห่าง บาดนี้สิลงรัวๆ แล้วพ่อแม่พี่น้อง หลังจากนี้ไปใกล้จะเสร็จภารกิจแล้วเนาะ ทำงานจวนจะเสร็จแล้ว ประมาณอีกมื้อสองมื้ออาทิตย์นี่ล่ะค่ะ กะสิประมาณสิแล้วเรียบร้อยอยู่ดอก ที่สิได้ลงให้ทุกวันเนาะ สำหรับสายฮานอย แล้วก็สายลาวสามัคคีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สายลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์ กะสิได้ลงให้เป็นปกติ อ่ะ บาดนี้ยาวๆ ไปนำกัน คลิปนี้สิเป็นของผู้บ่าวเด้อนี่ สรุปผู้บ่าวค่ะ มีแต่ผู้บ่าวในนี่ บ่มีผู้สาว แยกเอาไว้ไปไว้คลิปหนึ่งผู้สาว คันผู้ใดอยากเห็นผู้สาวรออีกคลิปหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้สิมีแต่ผู้บ่าว เอาสาวๆ ยับมาบัดนี้ ก็สิมีของลุงส่ง ของลุงส่งนี่สามงวดติดหรือสี่งวดติด มาดามก็บ่แน่ใจเนาะ สามงวดติดหรือสี่งวดติด แต่ที่แน่ๆ ที่มาดามเห็นนี่สามงวดติดๆ เนาะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับลุงส่งตั้งแต่งวดวันที่ออก 10 ตรงๆ ตัวเน้นตัวเจาะเนาะ วันที่ 16 แล้วก็วันที่ 18 24 ตัวเน้นตัวเจาะแต่เข้าตัวกลับ แล้วก็วันที่ 21 19 ตรงๆ เข้าตัวเน้นตัวเจาะของลุงส่ง ปังสุดๆ มีผู้ใดได้ผู้ใดตามเพิ่นบ่น้อ เพิ่นว่าสิจัดผ้าป่าสามัคคีอยู่เด้อ ผู้ใดอยากร่วมผ้าป่าสามัคคีก็แอดไลน์เข้ามา สอบถามได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายังอีกยาวไกลอยู่ เพิ่นว่าคันสายบุญอยากทำบุญนำเพิ่นกะ เพิ่นบ่ได้ว่าแอดไลน์เข้ามา เพิ่นฝากบุญมาหาเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดผ้าป่าสามัคคีไปวัดบ้านเพิ่นว่าซั่น อ้าว บาดนี้มาเบิ่งของ อ.สุพรรณ เป็นจั่งใด อ.สุพรรณ เก่งแท้เจ้า เข้าตัวเน้นตัวเจาะ เน้นให้แค่สองหางพ่อแม่พี่น้องค่ะ เน้นให้แค่สองหาง เลขหกตัว เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แต่เข้าตัวกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง แล้วงวดก่อนนั้นก็เฉียดเนาะ ให้ 32 ออก 42 แล้วตัววิ่งตัวรูดมาเทิงบนเทิงล่าง อ่ะ จับตามองยาวๆ ไปนำกัน อยู่ในนี้มีแต่ผู้บ่าวทั้งนั้นค่ะ สาวๆ ยับมาเตรียมตัวแคปหน้าจอ สรุปให้วันเดียว วันนี้ไปเลย สรุปสามคลิปพุ้นเด้มื้อนี้ คลิปบ่าวๆ แล้วก็สิคลิปสาวๆ แล้วก็จั่งสิเป็นเจ็ดเซียนดัง พ่อแม่พี่น้อง มักของผู้ใดรอตามรอจิ้ม มักของผู้ใดรอตามรอแคปหน้าจอ อ่ะ ไปสิตามของลุงส่ง ขยับเข้ามาแล้วเตรียมตัวเขียน ถ้าผู้ใดแคปหน้าจอบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาดามจะอ่านให้ ลุงส่งให้มาวันนี้ รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 6 กับ 3 สองตัวหกหาง 06 2 62 โอ้นะ เว้าปั๊บก็เลยสิผิดเนาะ 06 เอาใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้อง 06 62 96 33 43 93 สามตัวสามหาง 206 233 296 สองตัวเน้นไปสี่หาง เน้นไปที่ 06 96 แล้วก็ 33 93 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของลุงส่งแล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณลุงส่งที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ต่อไปเป็นของ อ.สุพรรณ ของ อ.สุพรรณ ก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับ จับตามอง เข้าแล้วอย่าหลุดเด้อ มื้อนี้ให้ไปเด้อ มื้อนี้ข้ามโขงข้ามฝั่งเด้อ สู่คู่สู่คนเนาะ อ่ะ ผู้ใดเข้ามาเห็นก็ขอให้โชคให้หมาน ขอให้ร่ำให้รวยมื้อนี้ ไปขุดทองกันเฮา อ.สุพรรณให้มารูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 4 กับ 8 สองตัวสี่ สองตัวหกหาง แต่เน้นให้แค่สองหาง สองตัวหกหางก็จะมี 34 54 64 28 38 48 เบิ้ลจะเป็น 44 88 สามตัวสองหาง 8 5 4 8 6 4 สี่ตัวหนึ่งหาง 5 4 6 4 เด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ อ.สุพรรณแล้วไปต่อเป็นของใคร ต่อไปเป็นของ อ.ปอยเปตเนาะ เพิ่นแยกบนล่างกะ บนก็คือบนอยู่พ่อแม่พี่น้อง สองมาให้เห็นนะคะ แต่จับคู่ให้ไม่ถูก วันนี้วันใหม่ไปใหม่ มาแบบใหม่อีกแล้ว มาแบบใหม่อีกแล้วค่ะ มาแบบใหม่ อ่ะ จัดไป มักของผู้ใดไปของผู้นั้นพ่อแม่พี่น้องค่ะ อ.ปอยเปตให้มารูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 1 กับ 2 สองตัว 5 หางรวมตัวกันเนาะ2ตัว4หางก็จะมี3 3 2 6 2 4 2 8 2ตัวกัน1 4 3ตัว3หาง8 3 2 0 3 2 2 3 2 2ตัวเน้นไป3หางเน้นไปที่3 2 6 2 4 2 3ตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้องค่ะรูดที่2เน้นที่2เด้อค่ะเพิ่นเน้นที่2แต่ว่ามาดามมือไว้ไป เฮ็ดอันหนึ่งเพิ่นเนาะอ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณ ออกปล่อยเปียกที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องนะ กราบขอบพระคุณหลายๆเป็นของ เซียนซุ่มเนาะค่ะเนาะ ของเซียนซุ่ม ของเซียนซุ่มก็ถือว่าเดินดีเด้อพ่อแม่พี่น้องยังบ่หลุดเนาะงวดก่อนของเพิ่นเข้าไปอยู่บ่ได้ลงคลิปให้งวด วันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะเพราะว่า ธุระบ่แล้วพ่อแม่พี่น้อง เดินทางก็เลยบ่ได้ลงคลิปวันนี้เล่าเฮาไปใหม่ แต่ว่าลงในกลุ่มให้ ลงในกลุ่มให้ทุกคนค่ะ เซียนซุ่มให้มารูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้2กับ3 2ตัว4หาง7 2 8 2 3 4 3 5เบิ้ลจะเป็น2 2 3 3 3ตัว3หาง3ตัว3หางก็จะมี2 3 4 2 3 2โมเมน2 3 4 7 2 3 2 2 3 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่3 4 8 2 3ตัวเน้น2หางเน้นไปที่2 3 4 2 7 2 3อ่ะแคปหน้าจอเพื่อนพี่น้อง ถ้าใครจะตามของเซียนซุมเนาะ และไปต่อเป็นของใคร ของอทรงค่ะของอทรงเข้าแล้วหลุดเนาะค่ะเนาะ ของอทรงเข้าแล้วหลุด มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่อทรงให้มารูด ลาวพัฒนาเข้าแล้วหลุดว่าซั่นของเพิ่นไปอยู่เด้อเก่าพ่อแม่พี่น้องเว้าผิดเว้าไม่ขอโทษขออภัย ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเดินดีอยู่เด้อค่ะเด้อ ว่าเขาแล้วหลุดอันเพราะว่า อันจับคู่เว้าผิดพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัย9มาทั้งบนทั้งล่างนะคะ9ยังมาให้เห็น มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่อส่งให้มารูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้5กับ6 2ตัว สองตัวหกหาง 05 15 25 06 16 26 เบิ้ลจะเป็น 55 66 สามตัวสองหาง 1 315 825 สี่ตัวหนึ่งหาง 1506เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าวันที่มาดามบ่ได้ลงคลิปให้เนาะ วันศุกร์เนาะของเพิ่นเข้าไปหลายคนเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วมาดามกราบขอโทษขออภัยบ่ได้ลงคลิปให้ ก็เลยคิดพ้อว่าของเพิ่นเข้าแล้วหลุดพะนะ ไปว่าของเพิ่นบ่หลุดค่ะ ตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นอยู่เนาะ อ่ะ ไปต่อบัดนี้ ขอบคุณขอบคุณ อ.ทรงที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะเนาะ ของเซียนชนะบาดนี้พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดเป็นแฟนคลับเซียนชนะ จับตามอง จับตามอง เพราะว่าสายวิ่งสายรูดของเพิ่นวิ่งบ่ได้ดอก สามตัวขาดทุนพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย มีการขาดทุนติ สามตัวเด่นค่ะ มาให้เห็น สี่ยังมาให้เห็นเนาะค่ะเนาะ แต่จับคู่ให้ไม่ถูก มื้อนี้ตามต่อตามติด เซียนชนะให้มารูดลาวพัฒนา ตัวเด่นลาวพัฒนามี 3 มี 4 มี 6 เด้อค่ะเด้อ สามตัวนี้จะมาให้เห็นไหม สองตัวสองหางแขนๆ 63 64 สามตัวสองหาง 763 764 แคปหน้าจอ เน้นทุกหาง เน้นทุกตัว มีแค่นี้เนาะค่ะเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณเซียนชนะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วไปต่อเป็นของเซียนโยเนาะ ของเซียนโยที่เข้าไปแล้วบ่ได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็ให้มาเรื่อยๆคือเก่า แต่ว่าลงแต่ในกลุ่มที่ช่วงมาดามบ่ได้ลงคลิปเนาะ มื้อนี้มื้อใหม่เฮาไปใหม่ เพราะว่าของเพิ่นเข้ามื้อ แต่ว่าเอฟซีคันได้เบิ่งคลิปสรุปก็สิรู้กันอยู่เนาะ 24 เข้าตัวเน้นพร้อม เพิ่นให้มาแค่สี่หาง แต่งวดวันจันทร์ที่ผ่านมาให้ 6 มื้อนี้ให้ 4 ค่ะ เซียนโยให้มารูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 0 กับ 4 สองตัวสี่หาง 30 40 64 74 สามตัวสองหาง 26 246 046 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 46 40 สามตัวหางเดียว 046 แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร ค่ะผู้ใดจะตามเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเซียนโย แล้วไปต่อเป็นของปู่07ของปู่07ต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนครับ ของปู่หลุดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่สายวิ่งสายลูดห้ามพลาด เอาของหลวงพี่แขกว่ามันติดไปน้ำมูแล้วบ่เนาะบานนี้ นิสัยเนาะของหลวงพี่แขกนี่บ่แม่นแนบไปน้ำมูแล้วบ่เนาะ ของปู่07ของปู่07ให้มารูดลาวพัฒนา ในงวดวันที่ มื้อแลงนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องแม่นอีหลีของเงินหลวงพี่แขก ของหลวงพี่แขกติดไปน้ำมูอีหลี ปู่07ให้มารูดลาวพัฒนา5กับ6 2ตัว9หาง50 51 52 60 61 62 90 91 92 2ตัว เน้นไป3หาง เน้นไป9 60เน้นที่6เด้อพ่อแม่พี่น้องเน้นที่6รูดที่6เน้นไป60 61 62แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ ปู่07แล้วไปต่อเป็นของเอามาเบิ่งของเงิน ของหลวงพี่แขกก่อนเนาะ ของหลวงพี่แขกเพราะว่าของหลวงพี่แขกตัววิ่งตัวรูดยังบ่หลุดพ่อแม่พี่น้องค่ะ ตัววิ่งตัวรูดยังไม่หลุดยังมาให้เห็นเนาะค่ะเนาะของหลวงพี่แขกเข้าไปที่2เนาะค่ะ เพราะว่าให้ไม่เยอะไม่หลายหางด้วยหลวงพี่แขกให้มา รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง คืนนี้ ติดไปน้ำโมวังหันพ่อแม่พี่น้อง9กับ3 2ตัว4หาง39 34 79 74 3ตัว3หาง439 739 939โอ้เน้น39สุดๆพ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของปู่เอาของหลวงพี่แขก2จะเน้นไป3หางเน้นไปที่39 34 79 3ตัวเน้นหมดเลยนะคะเนาะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครครับขอบคุณขอบคุณหลวง พี่แขกที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองนะคะค่ะขอบพระคุณหลายๆ เป็นของปูโคราชของปูโคราชต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนครับ ปูโคราชให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้5กับ7 2ตัว 9 หาง 51 56 54 61 66 64 71 76 74 สองตัวเน้นไปสามหาง เน้นที่ 5 รูดที่ 5 เน้นไปที่ 51 56 54 เด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของ อ.เสรี กราบขอบคุณขอบคุณปู่โคราชเนาะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณหลายๆ เป็นของปู่ โอ้ เป็นของอัน อ.เสรี ผู้ใดเป็นแฟนคลับ อ.เสรี จับตามอง อ.เสรีให้มารูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 7 กับ 8 สองตัวแปดหาง 27 37 47 65 28 38 48 6 โอ้ 86 บัดนี้ เน้นทุกหางแล้วพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นให้มาเพิ่นบ่เน้นเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ อ.เสรี กราบขอบคุณขอบคุณ อ.เสรี ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี ให้ได้ไป สปป.ลาวกันสู่ผู้สู่คน คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ